นิกกี้ ณฉัตรเคลียร์แล้วปมดราม่าคนว่าแรงเรื่องน้องหมาที่ก้อยนำไปเลี้ยง จากกรณีก่อนหน้านี้ดราม่าเรื่องก้อยและน้องหมา ซึ่งก้อยก็ได้ให้เหตุผลว่าขอพูดในเหตุผลของก้อยนะ ก้อยไม่รู้ว่าแต่ละคนมีความสัมพันธ์กับน้องหมายังไง ไม่ได้มองว่าไนล่าเป็นแค่หมา แล้วเราคบกับผู้ชายคนหนึ่ง และพอวันหนึ่งเราเลิกกัน เรารู้สึกว่าเออ ก็จบหมาเขาก็เอาคืนไปสิ ไม่ใช่ ก้อยรักไนล่าเหมือนลูก ก้อยเลี้ยงเหมือนคนคนหนึ่ง การที่ก้อยเลี้ยงเขามาก้อยก็มีสิทธิ์เหมือนกัน ก้อยเชื่อว่าไนล่าก็มีความสุขกับการที่จะอยู่กับทั้งคู่ ล่าสุดหนุ่มนิกกี้ ณฉัตรก็ได้ออกมาตอบประเด็นเรื่องดราม่าก้อยเลี้ยงน้องหมานะคะ โดยบอกว่าเรื่องคนโยงน้องก้อยเอาหมาเป็นตัวประกันความรัก อันนี้อย่าไปด่าน้องก้อยนะครับ เราคุยกันแล้วเราเลี้ยงเหมือนลูกเลย คุยกันแล้วว่าหนึ่งอาทิตย์อยู่บ้านผม สามสี่ วัน อีกสามวันก็ให้พี่โต้งคนขับรถไปส่งให้ที่บ้านน้องก้อย เพราะน้องก้อยเขาดูแลหมาดีกว่าผมอีก อย่าไปด่าน้องก้อยเลยครับเพราะผมเป็นคนคุยกับน้องก้อยเองว่าหมาเหมือนเป็นลูกของเราสองคน เรื่องนี้เราก็เพิ่งคุยกัน ก้อยก็บอกว่าเราต้องช่วยกันดูแลหมาช่วยกันดูแลลูก เพราะเปรียบเสมือนลูก เรื่องน้องหมาไม่ต้องไปโยงแล้วนะครับ ผมคุยกับน้องก้อยเองว่าสลับกันเลี้ยง คุยกันแล้ว น้องก็คงช่วยเลี้ยงหมา หยันน้องหมาไปแหละ ตอนนี้ก็สิบขวบแล้ว เขาจะจัดการคนคอมเมนต์ไหม อันนี้ผมไม่ได้ไปคุยกับเขาเรื่องที่เขาโมโหเลยครับ เพิ่งเห็นพร้อมกันใน YouTube นี่แหละ หนุ่มนิกกี้กล่าวค่ะ